ถามพี่ไก่เรื่องนี้ เรื่องคือตอนนี้มันเป็น Talk of the Town มากเลยนะคะ จริง ๆ เรารู้กันอยู่แล้วแหละในหมู่คนที่อยู่รอบ ๆ ตัวพี่ไก่เนาะแต่ว่าพี่ไก่ IG เป็นสีชมพูมากเลย วันนี้
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณผู้ชมก็ดีใจกับพี่ไก่ด้วยค่ะ มีความสุขไปด้วย
โอ้ โอ้
ทำไมอยู่ดีๆวันนี้ถึงลงรูปคู่น่ารักคะเพราะอะไรคะ
โอ้ <laughs> เขินว่ะเขินนะ
เพราะอะไร
<laughs> ก็เดี๋ยวต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจทุกๆคำอวยพรที่ส่งเข้ามาให้ผมแล้วก็ปีแอร์นะครับที่เห็นในภาพก็คือคุณหมอปีแอร์ครับ คือ
ยังไงคะ
<laughs>
เอางี้เอาตูนถามอย่างนี้ทำไมอยู่ดีๆวันนี้ถึงลงรูปคู่คะ
วันนี้ทำไมใช่ไหมครับ ก็วันนี้วันเกิด ของปีแอร์ก็เลย ก็เป็นของขวัญ
เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณหมอปีแอร์
<laughs> เป็นของขวัญวันเกิดให้ปีแอร์ครับ
คุณหมอปีแอร์รู้ก่อนไหมว่าพี่ไก่จะลง
ไม่รู้
ก็คือเซอร์ไพรส์เลย
ก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ คืออย่างนี้คุณผู้ชม เขินนะครับที่จะมาเล่าเรื่องอย่างนี้คือปกติมันเป็นผมไม่ค่อย โอ้ผมก็มุมหนึ่งเรื่องพวกนี้ก็รู้สึกว่าบางทีอาจจะไม่จำเป็นในความคิดผมนะครับมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง บอกเล่ากันทุกเรื่องบางมุมผมก็แบบเก็บเอาไว้ไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย มัน9ปีแล้ว มัน9ปี
นานค่ะ
มัน ก็ทีนี้9ปีนี้เนี่ยมันก็ผ่านมาหลายหลายช่วงเนาะ เขิน <laughs> ไม่เคยพูดอย่างนี้ออกอากาศมันก็ผ่านมาหลายๆช่วงทีนี้มันอาจจะมีช่วงที่ โดยเฉพาะปีแอร์เนี่ยก็ เขาไม่ได้ทำทีวี
อืม
เขาไม่ได้ทำทีวีเขาเป็นคุณหมอใช่ไหมครับก็ อาจจะไม่เข้าใจในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบน้อยใจหรือ
ที่พี่ไก่ไม่ได้ลงใช่ไหม
อะไรอย่างนี้หรือว่าไม่ได้กล่าวถึงหรือว่าไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้พูดแบบออกสาธารณะ
ไม่ได้ออกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ใช้เวลาในการทำความเข้าใจกันมาระยะหนึ่งตูน ก็ใช้เวลาในการทำความเข้าใจกัน แล้วก็ เสียงข้างในแซวอ่ะเขินอ่ะเขินนะผมก็เขินนะ
อย่าเพิ่งกระตกกระตาก
<laughs> ก็เลย พอมาถึงวันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่างที่แหมหาภาพมาเนาะ ก็ครอบครัวของผมแล้วก็ครอบครัวของปีแอร์เรารับทราบแล้ว
ค่ะ
ก็เลย ก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับก็เลยอยากจะให้เป็น ของขวัญกับปีแอร์เขาว่าเนาะก็มัน9ปีอะครับก็เลย ลงรูปนี้ไป
แล้วคุณหมอปีแอร์ได้รับของขวัญชิ้นนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นดีใจว่าอ๋อทำไมนึกยังไงถึงกล้าทำแบบนี้อะไรประมาณอย่างนี้ก็ได้คุยกันเล็กน้อยนะครับผมก็นี่ผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะผมก็เขินไม่คิดว่าต้องพูดยาวขนาดนี้
ค่ะ เป็นครั้งแรกที่พี่ไก่แบบตัดสินใจ
ใช่ครับ
ประกาศสู่สาธารณะนะ
ก็ใช้คำนั้นได้เลยครับก็ถือว่า แต่ผมก็คิดมาในระดับหนึ่งคิดว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า
อะไรคะโฟนอินหมอปีแอร์เหรอคะ
ให้อ่าน IG
อ่าน IG อ๋อพี่ไก่ลงเมื่อเช้านี้ค่ะก็แท็กคุณหมอปีแอร์แล้วก็ลงว่าเอ๊ะมันต้องเป็นเสียงพี่ไก่สิพี่ไก่เชิญค่ะ
ให้อ่าน <laughs> ก็อย่างข้อความที่เห็นนั่นแหละครับก็คือ Happy Day <laughs> Happy Birthday นะครับปีแอร์ก็ขอให้แข็งแรง
เขิน
ร่ำรวยร่าเริงยิ้มง่ายหัวเราะเก่งน่ารักเหมือนในรูปตลอดไปนะจ๊ะ
แฮชแท็กด้วยค่ะ
รักมากเวอร์รักมากเวอร์ ก็คือพยายาม ผมก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ <laughs> ตูนพี่ก็เขิน
เขินอะ
คือผมก็รู้สึกว่าไม่อยากจะให้มันมากเกินไป ไม่หมายถึงว่าไม่อยากให้มันโอเวอร์เกินไปเดี๋ยวคุณผู้ชมก็อาจจะ อะไรทำไมเยอะจังอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากให้มันดูน้อยจนเกินไปก็คิดว่า
ค่ะ
ก็
แซวอีกแล้วข้างใน
คิดว่าเป็น ระดับประมาณนี้พอดีพอดีครับนี่ ครับ
นี่ก็ครอบครัวคุณหมอปีแอร์นะคะขอบคุณเจแอนแล้วก็ครอบครัวนะคะที่ให้รูปมา
โลกกลมมากเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือพี่สาวของปีแอร์ก็คือเจแอนที่เห็นในภาพเนี่ยครับ
ใช่
พอดีเป็นเพื่อนกับตูนในคลาสที่
ตอนเรียนกันใช่ใช่ตอนเป็นแอร์การบินไทยด้วยกันค่ะอยู่ห้องเดียวกันคือมันจะมี
การบินไทย
training ไงแล้วก็ train กันมาแล้วตูนก็ได้เห็น พี่เจแอนหรือพี่แอนเนี่ยเขาลงรูปหมอปีแอร์ตลอดใช่ไหมแล้วก็พอมารู้จักกับพี่ไก่ก็แบบตอนแรกพี่ไก่ก็ไม่บอกว่าใครตูนก็ทายถูกเลย
ครับ
แล้วก็ได้ติดตามความน่ารักของพี่ไก่กับคุณหมอปีแอร์มาตลอดนะคะตูนก็ดีใจด้วย
ขอบคุณครับ
จริงๆดีใจด้วยมากๆเลย
ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญนะถ้าทางครอบครัวได้ดูนะครับก็เพิ่งจะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองพอดีได้ไปทานข้าวกับที่บ้านของพี่แอร์
ค่ะ
แล้วก็พอดี คุณพ่อก็มาด้วยคุณพ่อพี่แอร์ก็มาด้วยก็เลย
อืม
ก็ รับทราบ ทั้งครอบครัวฝั่งพี่แอร์แล้วก็ครอบครัวของฝั่งผมแล้วครับก็เลย นำมาซึ่ง วันนี้
น่ารักมากเลยอ่ะ
เอาเท่านี้อันนี้หลานน่ารักเนาะน้องบอสตันนะครับลูกของเจแอนพี่สาวของปีแอร์ครับนี่ผมพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
บอสตันค่ะ ค่ะ
<laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะ
เขินใช่ไหมคะ
เขิน กะพี่กะว่าให้ตุนคุยกันช่วงท้ายรายการเลย5 นาทีพอ
ไม่คุณผู้ชมทวงตอนแรกตุนก็กะจะช่วงท้ายท่านผู้ชมไม่คอมเมนต์เรื่องข่าวอย่างอื่นเลยหนูก็เลยรู้สึกว่าต้องคุยเรื่องนี้ให้มันจบไม่งั้นคนดูก็คือจะไม่สนใจอะไรอย่างอื่น
เขิน พี่ก็เขิน
ตั้งแต่ตอนทีวีแล้วอะคอมเมนต์อยู่เรื่องเดียว
ครับ
ท่านผู้ชมก็แสดงความยินดีกับพี่ไก่คุณหมอปีแอร์แล้วก็ happy birthday คุณหมอปีแอร์กันมาเยอะเลยค่ะ
ก็เป็นวันเกิดครับ
อ่ะจบ <laughs> พอแล้ว
จบไปแค่นี้แหละพอแล้วประมาณนี้แหละพอแล้วประมาณนี้นะ
ทำหน้าที่แล้วแต่ว่าตุน
ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านเลยใน IG ผมก็ ก็เป็นพลังในการทำงานอีกพลังหนึ่งต่อไปนะครับ
ท่านผู้ชมก็ อย่าถือสานะคะ มันเป็นช่วงออนไลน์ แล้วก็ ท่านผู้ชมทักมาเยอะ มีส่ง DM หาตูนใน IG หลายคนมากว่าให้ตูนถามเรื่องนี้ เพราะว่าคือก็อยู่กันแบบว่าเราเจอหน้ากันทุกวันใช่ไหมคะท่านผู้ชมก็แบบอยากมีความสุขกับเรื่องราวของพี่ไก่ด้วย เลยขออนุญาตใช้พื้นที่หลังไมค์นะคะ
ขอบคุณครับน้องตูน
นี่โอ้มีรวมมาด้วยนะ มีรวมคนมาแสดงความยินดี
ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะน้องตูนพี่หมวยอะไรก็มาคือ <laughs> น้องไบรท์นะพี่หนุ่มกรรชัยใช่ไหมน้องกวาง
คือตุนจะบอกว่าอะไรรู้ปะตุนไม่กล้าพูดอะไรไม่กล้าคอมเมนต์อะไรมากตอนนั้นอะคือกำลังแบบว่า
แคน
เรามีเบื้องหลังถ่ายปฏิทินใช่ไหมคะ พี่ๆช่างผมก็ลงอยู่หนูก็กำลังลงรูปใน IG กันอยู่ แล้วเห็นอันเนี้ยตกใจมากแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยไก่ลงผิดหรือเปล่าหรือยังไง ก็เลยไม่กล้าอะไรมากทำได้แค่งือ <laughs> แล้วก็ส่งรูปหัวใจ
ขอบคุณมากน้องคือตอนที่ลงเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับคือตั้งไม่ได้คิดอะไรมากเลยก็ตั้งใจว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คิดว่าโอเคละแล้วก็ให้เป็นของขวัญแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนให้ความสนใจ เอาจริงๆไม่คิดว่าจะมากขนาดนี้
พี่ไก่วันนี้เพจทุกเพจค่ะเพจข่าวทั้งหมดและเพจอื่นๆนี่ไม่ใช่เพจข่าวก็ลงเรื่องนี้เพจคุณหมออะ infectious ใช่ไหมคะถ้าตุน พูดผิดขออภัยนะคะเราปกติเราจะตามเรื่องข่าวเนาะตุนก็จะ follow เพจต่างๆอย่างนี้เพื่อจะดูข่าวว่ามีข่าวอะไรเอามาเล่นมีแต่เรื่องคุณพี่ค่ะ
อ๋อ เขาเป็นหมอไงก็ขอบคุณทุกเพจนะครับทุกสำนักข่าวที่
Happy Birthday คุณหมอปีแอร์ค่ะพวกเราช่วยกัน Happy Birthday คุณหมอปีแอร์นะคะ